ตามด้วยช้อนค่ะ รับประทานได้เลยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นได้นะคะ แต่ว่าวันนี้หน่อยทำให้ลูกสาวนะคะ เขาไม่สบายเป็นหวัดก็เลยต้องทำข้าวต้มให้เขาทานนะคะ ลาค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวต้มกุ้งนะคะ อันดับแรกก็ใช้ข้าวหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ผสมกับน้ำ หนึ่งลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ต้ม อันนี้เป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสารหน่อยไม่ได้ใช้ข้าวสุกนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ไม่มีรากผักชีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ต้มแบบนี้ก่อนนะคะ รอจนข้าวเราสุกเดี๋ยวเรามาใส่กุ้งหรือว่าใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะปลาค่ะ หน่อยใส่ หอมแดงไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวเราเริ่มใกล้สุกแล้วนะคะ แล้วทีนี้หน่อยก็จะใส่ผักนะคะ ผักที่หน่อยจะใส่ก็คือ แครอทนะคะ หน่อยสับเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ รอให้ข้าวแบบว่าให้แครอทสุกมากกว่านี้นิดนึงนะคะ นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาชมนะคะ หน่อยก็จะมาใส่กุ้งก่อนนะคะ กุ้งที่หน่อยหมักไว้นะคะ หมักไว้ ก็ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ พริกไทยป่นนะคะ เอากุ้งเราลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยเติมน้ำนิดนึงนะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะพริกไทยดำ คนค่ะ ระหว่างที่รอให้กุ้งสุกนะคะ หน่อยก็จะไปหั่นผักอย่างอื่นรอนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ขิงซอยนะคะ นะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ที่เราจะเสิร์ฟกับข้าวต้มกุ้งของของเราวันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ